สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล วันนี้เวลา 18:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงรับนายฟรังก์ วอลเตอร์ สไตน์ไมเออร์ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและนางเอลเคอร์ บูเดนเดนเบนเดอร์ภริยาในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มกราคม 2567 ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระการันถมตะทองลายดอกพุตานใบเทศและตลับถมตะทองลายดอกพุตานใบเทศประดับเพชรแก่ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและภริยา และประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพพิมพ์นูนต่ำภาพรัฐสภาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและจากการพอร์สเลนลวดลายต้นหญ้าและนกไอบิสสีน้ำเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นายฟรังก์ วอลเตอร์ สไตน์ไมเออร์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีตั้งแต่พุทธศักราช 2560 ในอดีตเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรองนายกรัฐมนตรีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอีกด้วย ประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมายาวนานนับตั้งแต่ราชอาณาจักรสยามกับอาณาจักรปรัสเซียหรือสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในปัจจุบันได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปีพุทธศักราช 2405 โดยทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ทั้งในระดับพระราชวงศ์รัฐบาลและประชาชนที่แน่นแฟ้นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครอบคลุมในทุกสาขา นอกจากการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยแล้วยังมีความร่วมมือด้านการศึกษาสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งถือเป็นเสาหลักที่สำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมนี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์จุรีวิจิตรวาทการนายกสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นำคณะผู้บริหารสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานเปิดการประชุมนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2567 วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ ทรงเปิดการประชุมนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2567 มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลกระทรวงสาธารณสุขมหาวิทยาลัยมหิดลและองค์กรสุขภาพระดับโลกเช่นองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ธนาคารโลกองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐหรือ USAID องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือไจก้ามูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์และหน่วยงานระดับนานาชาติร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 มกราคม 2567 ภายใต้แนวคิดภูมิรัฐศาสตร์ความมั่นคงของมนุษย์และความเสมอภาคทางสุขภาพในยุคแห่งวิกฤตการณ์หลากมิติ การประชุมนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเป็นการประชุมระดับนานาชาติด้านสุขภาพมีผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานนานาชาติเข้าร่วมประชุมและเสนอประเด็นนโยบายด้านสุขภาพที่สำคัญเป็นประโยชน์แก่วงวิชาการด้านการแพทย์การสาธารณสุขช่วยสร้างเครือข่ายองค์กรนักวิชาการและผู้นำด้านการแพทย์การสาธารณสุขระดับโลกให้เกิดความร่วมมือที่แน่นแฟ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวและส่งผลดีต่อประเทศไทยในบทบาททางด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้ประจักษ์แก่เวทีโลก โอกาสนี้ทรงฟังศาสตราจารย์คีซอมาบูบานีนักวิจัยจากสถาบันเอเชียศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์บรรยายพิเศษเรื่อง Is Our World Coming Together or Falling Apart โลกของเรากำลังผนึกพลังหรือกำลังแตกสลาย จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในการประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเรื่องพระคุณูปการของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเนื่องใน 100 ปีการอุดมศึกษาไทย สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกทรงริเริ่มวางแผนพัฒนาการแพทย์ไทยตั้งแต่ครั้งยังทรงศึกษาวิชาแพทย์และสาธารณสุขณมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาทรงรับเป็นผู้แทนรัฐบาลไทยเจรจาความร่วมมือกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์เพื่อยกระดับการศึกษาวิชาแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์และศิริราชพยาบาลจากหลักสูตรประกาศนียบัตรแพทย์เข้าสู่มาตรฐานสากลในระดับปริญญาแพทยศาสตร์และเป็นคณะวิชาแรกของเมืองไทย เริ่มการเรียนการสอนในปี 2466 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 100 ปีมีนักเรียนแพทย์สำเร็จการศึกษารุ่นต่อรุ่นจากคณะแพทยศาสตร์ต่างๆทั่วประเทศจำนวนมาก สร้างผลงานและความแข็งแกร่งให้กับการแพทย์และการสาธารณสุขของไทยอย่างต่อเนื่องนับเป็นพระคุณูปการที่ทรงมีต่อการอุดมศึกษาไทยอย่างแท้จริง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา 13:30 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าดังนี้ รองศาสตราจารย์เภสัชกรเนติสุขสมบูรณ์รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลในนามของคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดลและกรรมการสภามหาวิทยาลัยมหิดลนำศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมไหสวิริยะอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรนายกสภามหาวิทยาลัยมหิดลและคณะผู้บริหารเฝ้าถวายเกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณสาขาชีวเคมีภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล เวลา 13:56 น.พระราชทานพระวโรกาสให้คณะผู้บริหารระดับสูงของสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์สาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าเพื่อขอพระราชทานพระวินิจฉัยความร่วมมือทางงานวิจัยและวิชาการระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเคยเสด็จไปทรงงานทางวิทยาศาสตร์วิจัยวิชาการด้านต่างๆกับสถาบันเคมีอินทรีย์เซี่ยงไฮ้ภายใต้สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์สาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยทรงมีพระวิริยะอุตสาหะสร้างคุณูปการในบทบาทวิทยาศาสตร์ต่อการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจรวมทั้งความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ในภูมิภาคเอเชีย ด้วยพระกรณียกิจนำสู่การพัฒนางานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมระดับสูงระหว่างประเทศสู่บันทึกแห่งกาลเวลา สำหรับสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นสถาบันวิทยาศาสตร์ระดับสูงที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเป็นแหล่งกำเนิดเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สำคัญของจีนเป็นองค์กรที่รวบรวมนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจากจีนและทั่วโลกเพื่อการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงระดับโลก โอกาสนี้ทรงหารือเกี่ยวกับความร่วมมือในอนาคตด้านการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติกับคณะผู้บริหารสถาบันโดยทรงสนพระทัยเป็นอย่างยิ่งที่จะขยายความร่วมมือและส่งเสริมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนทางวิชาการต่างๆระหว่างสองสถาบันนำไปสู่ความร่วมมือก่อเกิดประโยชน์กับประเทศไทยในอนาคต ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามโครงการ To Be Number One ของจังหวัดตากและทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One วันนี้เวลา 18:45 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนเทศบาล 1 กิตติขจรอำเภอเมืองจังหวัดตาก ชมรม To Be Number One ตั้งขึ้นเมื่อปี 2557 เพื่อให้สมาชิกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จัดอบรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกเช่นกีฬาสีต้านภัยยาเสพติดการเล่นโฟกซองต่อต้านยาเสพติดช่วงพักกลางวันการประดิษฐ์กระทงกะลาส่งตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดและโครงการ To Be Number One สำหรับโครงการใครติดยายกมือขึ้นมีคณะกรรมการฝ่ายสอดส่องดูแลร่วมกับกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนส่วนศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ เปิดมาแล้ว 9 ปี นอกจากกิจกรรมการร้องเต้นยังนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์และประดิษฐ์กระทงกะลาซึ่งเป็นเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงของจังหวัด จังหวัดตากเป็นจังหวัด To Be Number One ต้นแบบระดับเงินมีผลงานอาทิสมาชิก To Be Number One จังหวัดตากได้รับการคัดเลือกเป็น To Be Number One Idol รุ่นที่ 5 9 10 และ 13 อำเภออุ้มผางชุมชนตำบลแม่ต้านโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยบริษัทโอเมก้าออโต้พาร์ทจำกัดสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากและสำนักงานคุมประพฤติสาขาแม่สอดอยู่ในกลุ่มต้นแบบระดับเงิน อำเภอวังเจ้าชุมชนตำบลหนองหลวงโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมอยู่ในกลุ่มดีเด่น ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One แล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One จากนั้นพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดตากและสำนักงานคุมประพฤติ แล้วพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดตาก และทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต ตลอด 20 ปีที่จังหวัดตากเข้าร่วมโครงการ To Be Number One ได้บริหารจัดการเชิงบูรณาการสร้างความเข้มแข็งสร้างเครือข่ายชมรมให้เกิดความยั่งยืนต่อยอดองค์ความรู้ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้องมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ องคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการการขนส่งผลิตผลโครงการหลวงโดยรถไฟสู่ภาคใต้ วันนี้พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการมูลนิธิโครงการหลวงและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานพิธีปล่อยขบวนรถไฟปฐมฤกษ์ขนส่งผลิตผลโครงการหลวงสู่ภาคใต้ณสถานีรถไฟจังหวัดลำพูนภายใต้โครงการพัฒนาตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็นแบบเคลื่อนที่ประสิทธิภาพสูงสำหรับการจัดการโลจิสติกส์โซ่ความเย็นของผลิตผลทางการเกษตรตามเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยการสนับสนุนทุนวิจัยจากบริษัท Energy Prime ร่วมกับประเทศญี่ปุ่น ผลการศึกษานำไปต่อยอดร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีการรถไฟแห่งประเทศไทยและภาคเอกชนการขนส่งผลิตผลโครงการหลวงไปยังภาคใต้ด้วยระบบรางนี้จะนำผลิตผลเมืองหนาวไปให้ผู้บริโภคชาวใต้ได้เข้าถึงมากขึ้นเช่นผักกาดขาวปลีเบบี้ฮ่องเต้ข้าวโพดหวานสีมะเขือเทศสตรอเบอรี่จะถึงสถานีรถไฟบางกล่ำจังหวัดสงขลาในวันที่ 27 มกราคมนี้ ช่วงบ่ายนายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 4/2567 ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ที่ประชุมได้รับทราบผลการเข้าร่วมงาน International Green Week 2024 ที่กรุงเบอร์ลินและการจัดกิจกรรมคู่ขนานของโครงการหลวงซึ่งประเทศเนปาลสนใจและประสงค์หารือความร่วมมือการพัฒนาระบบการเกษตรที่สูงกับโครงการหลวง ที่ประชุมรับทราบความคืบหน้าการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอซึ่งจะทำจุดเรียนรู้การปลูกกาแฟภายใต้ระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกับเกษตรกรตัวอย่าง ร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชรทดสอบปลูกข้าว 5 สายพันธุ์ นอกจากนี้ พืชผักเมืองหนาวกว่า 10 ชนิดจากแปลงเกษตรกรสามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องเช่นเบบี้ฮ่องเต้คะน้าฮ่องกงสตรอเบอรี่โดยเฉพาะพันธุ์พระราชทาน 89 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อมีจุดเด่นคือมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงโดยขณะนี้โครงการหลวงได้เปิดให้ประชาชนสั่งจองต้นกล้าสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน 89 ได้ทาง LINE ID @RoyalProject ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้